จากที่ท่านนายอำเภอได้
นายแพทย์ภานุวัฒน์ปานเกต รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์ประเสริฐกิจสุวรรณรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมคณะเดินทางไปติดตามความก้าวหน้า การพัฒนาระบบมาตรฐานบริการของสุขศาลาพระราชทาน ในโครงการพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านแสนคำลือ ตำบลถ้ำรอด อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นสถานบริการสาธารณสุขที่พัฒนามาจากห้องพยาบาลของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ให้เป็นที่ดูแลสุขภาพของนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ทุรกันดารตามแนวชายแดน พร้อมกันนี้ยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม และชมผลงานของเจ้าหน้าที่ในการดูแลผู้สูงอายุติดเตียง ผู้พิการที่บ้านแอโกแสนคำลือ เพื่อดูแลความเป็นอยู่และให้กำลังใจแก่ชุมชนแห่งนี้ โดยสุขศาลาพระราชทาน ในโครงการพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นสถานบริการสาธารณสุขขนาดเล็กอยู่ในสังกัดสำนักงานตำรวจตระเวนชายแดน นับเป็นสถานพยาบาลด่านหน้าในพื้นที่ชายแดนทุรกันดารที่มีการเข้าถึงบริการสาธารณสุขเป็นไปอย่างยากลำบาก ซึ่งมีทั้งหมด สิบเจ็ด แห่งใน เก้า จังหวัดได้แก่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรี
มีเกียรติ ที่สูง นะครับ ในพื้นที่ของอำเภอปางที่
จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาส
ภูเขาสูงซึ่งได้ดำเนินงาน คุณภาพ นะครับมีการบูรณาในเพศ
เริ่มมีการให้บริการตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเป็นต้นมา
สาธารณสุขจังหวัดแม่
มีบุคลากรปฏิบัติงานเฉลี่ยแห่งละ สาม คน ประกอบด้วยครูพยาบาลสนาม สอง คน ผู้ช่วยเหลือคนไข้ หนึ่ง คน
ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับได้ มาช่วยในแง่ของการพัฒนาคุณภาพและรับรองมาตรฐานนะครับ ความเป็นมาของสุขศาลาพระราชทานเนี่ยนะครับมีทั้งหมด สิบเจ็ด แห่งนะครับในเป็นของทางตชด.ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ ในพื้นที่ธุรกันดารห่างไกลนะครับซึ่งพระองค์ทรงห่วงใยในเรื่องของการศึกษาเรื่องของ สุขภาพและเรื่องของอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นในในสิบเจ็ดแห่งเนี่ยนะครับเราก็ ตั้งเป้าไว้ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับจะรับรองพัฒนาและรับรองมาตรฐานให้ได้ครบทุกแห่งนะครับซึ่งตอน
ทั้งนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ดำเนินการพัฒนาระบบคุณภาพบริการ และพัฒนาอสมเป็นแกนนำภาคประชาชน ร่วมพัฒนาสุขภาพในชุมชนและโรงเรียน ทำงานเป็นเครือข่าย เชื่อมโยงกับศูนย์สุขภาพชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และโรงพยาบาลชุมชนในพื้นที่ ให้บริการผสมผสานทั้งการรักษาพยาบาลขั้นต้น เช่นการให้ยาเม็ด ทำแผล และเจาะเลือดตรวจเชื้อมาลาเรีย รวมไปถึงให้ความรู้แก่ประชาชนในภาษาถิ่น